สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับช่องเทอดศักดิ์ไปปะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe มา คลิปนี้มาดู มาเบิงพี่น้อง การประกอบเกียร์ครับ ประกอบไปได้ครึ่งนึงแล้ว นี่เขาเรียกว่าเฟืองเกียร์ห้าครับ เกียร์ห้ากับเกียร์ถอย จะอยู่ด้วยกันนะครับ ของ Isuzu D-Max สองพันห้าร้อย เทอร์โบ เครื่องไดเร็ค ยังไม่เป็น common rail ครับ ยังบ่เป็น common rail เด้ นี่ตอนนี้เปลี่ยน ลูกปืนเกียร์สี่ไปแล้วครับ นี่ครับ ลูกปืนเกียร์สี่ อยู่ในเบ้านี่ครับ อันนี้ลูกปืนเกียร์สี่ยัง คลิปนี้มาดูลูกปืนเกียร์สี่ก็เปลี่ยนไปแล้ว ราวล่างก็ใส่เรียบร้อย อันนี้จะ นี่เฟืองเกียร์หนึ่งพี่น้องเฟืองเกียร์หนึ่งครับ ถ้าเราเข้าเกียร์หนึ่งเราจะวิ่ง อย่างนี้ อืม ก็อ่า นี่ครับเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งจะเป็นอย่างนี้ครับ เกียร์หนึ่งครับ ดึงกลับ นี่ครับ เกียร์สอง นี่เกียร์สอง เกียร์สามทำไมไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีคนถือกล้อง นี่เกียร์สาม เกียร์สาม เกียร์สี่เกียร์สี่ เกียร์สี่ครับ เกียร์ว่างครับ เกียร์ว่าง ทีนี้มาดูการประกอบ เกียร์ถอยครับ เกียร์ห้าพี่น้อง ประกอบเกียร์ถอยกับเกียร์ห้าครับ ถอดออกมาก่อน เดี๋ยวจะดูจะให้ดูวิธีประกอบ นี่ครับเกียร์ถอยจะไม่มีฟันทองเหลือง นี่คือตัวเข้า เกียร์ถอยจะไม่มีฟันทองเหลืองครับ เกียร์ห้า นี่เกียร์ห้าตัวนี้ จะมี นี่ มีมีทองเหลืองครับทองเหลือง ทองเหลือง ประกบอย่างนี้ครับเวลาใส่ จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ โอเคครับ มาดูวิธีประกอบ นี่เกียร์ถอยใส่ไปครับจะมีลูกปืนตัวนี้ครับ ใส่เข้าไป แจ๋ว ใส่เกียร์ห้าเข้าไปครับ ใส่เกียร์ห้าเข้าไป ล็อกก่อนครับ นี่ครับมันจะมีน็อตล็อก ล็อกตัวนี้ด้วย ใส่ตัวล็อกเข้าไป ครับ ตัวนี้ตาบครับ ชุบ หมุนครับ ตอกล็อกพอประมาณครับ ไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็กดตัวล็อกลง อย่างนี้ ครับ โอเค นี่ก็ล็อกอยู่แล้ว นี่ นี่เกียร์ห้าจะมีฟันทองเหลืองครับ เกียร์ห้า ใส่ตัวนี้ครับ ลูกปืนอยู่นี่ ลูกปืนจะเป็นแบบนี้ครับเป็นสองชิ้นเกียร์ห้า ใส่ไป ตามด้วย เฟืองราวล่างเกียร์ห้าครับ ทีละขั้นตอน สี่สังเกตดูลูกปืนตัวนี้พี่น้อง ใส่เข้าไป ทีละชิ้นทีละชิ้น
กว่าเลยเขาได้แล้วครับเบิ่นครับ
นี่ ตัวล็อกจะผ่าครึ่งนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไป ปั๊บ
ที่เพจ แต่ว่ามีก่อน
ของผมเนี่ย กิบล็อก โอเคครับ โอเคสบาย ลื่นดี ลูกปืนราวล่าง ล็อกด้วยน็อตครับ ล็อกด้วยน็อต ใครมีบล็อกลมมาบล็อกลมยิงครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มีบล็อกลมนะ อันนี้ก็ประมาณนี้ อยู่แล้วครับนะ เข้าเกียร์ห้าดูครับ เกียร์ห้า เกียร์ถอยครับ โอเค อืมอืม ใส่ปิ้นล็อก ลูกปืนครับ ใส่ปิ้นล็อกลูกปืนก่อน ทีละขั้นตอนครับ ตามด้วยลูกปืนครับ ลูกปืนท้ายเกียร์ โอเค เรียบร้อย เฟืองเรือนใหม่ครับ เฟืองเรือนใหม่ จะมีอันนี้ด้วยครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป ปั๊บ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  มีปอกตัวนี้อยู่กลางอย่างนี้ครับ ก็ใส่ตัวนี้ครับ อ๋อ ใส่ ปินล็อก ตัวสุดท้าย โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงไว้เท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ช่องเทอดศักดิ์ไปปะ ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ สวัสดีครับ